สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ คีบนะครับของปัญญาประดิษฐ์นะครับ ตัวนี้ก็สภาพโอเคครับ สภาพสวย นะครับ ใช้งานมาไม่หนักเท่าไหร่นะครับ สภาพดี อุปกรณ์ครบครับ พร้อมใช้งานครับ ใส่รถไถฟอร์ด เปิดราคานะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่น ห้าพัน บาทครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท ราคาต่อรองได้ครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ อุปกรณ์ครบนะครับ พร้อมใช้งานครับ ใครที่หาอยู่นะครับ ก็โทรสอบถามได้ครับ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สอง เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง ครับ ฝากกดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ